หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
สัปปายะ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสัปปายะ หรือความเกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม หากสิ่งแวดล้อมดี เรื่องกระทบร้ายๆน้อย การปฏิบัติย่อมเป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย สัปปายะที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติธรรมของฆราวาส อย่างน้อยมีสี่ประการได้แก่ หนึ่ง อากาศสัปปายะ คืออากาศที่สบาย ไม่ร้อนไม่เย็นเกินไป สอง สถานที่สัปปายะ สะอาดสงบและสะดวก เหมาะสมแก่การปฏิบัติ สาม บุคคลแวดล้อมสัปปายะ คือแวดล้อมด้วยสังคมที่ดี ครูบาอาจารย์สั่งสอนอย่างไร ก็ร่วมมือกันปฏิบัติตาม รักษากฎระเบียบ ต่างคนต่างตั้งใจปฏิบัติ โดยไม่พูดคุยและไม่รบกวนซึ่งกันและกัน สี่ อิริยาบถสัปปายะ คืออิริยาบถในการฝึกปฏิบัติของเราเอง จะยืนเดินนั่งนอน ก็ทำอย่างผ่อนคลาย ปฏิบัติแบบสบายๆเป็นธรรมชาติ ไม่เครียด ไม่เกร็ง และไม่คร่ำเคร่งจนเกินไป การปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาจิต โดยการฝึกกรรมฐานนั้น จึงไม่มีอะไรยาก หากได้ครูดี พาเดินถูกทาง ใช้วิชาความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างครบถ้วนถูกต้อง และอยู่ในที่ที่เหมาะสม ขอเพียงแต่ผู้ปฏิบัติยอมลงมือทำอย่างจริงจัง โดยประกอบด้วยความเพียรเท่านั้น การฝึกปฏิบัติย่อมงอกงามก้าวหน้าได้เองอย่างรวดเร็ว
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม